เป็นคนชั่วสักที
แกจะได้เลิกเป็นคนชั่วสักที
อีพ่อยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
อีพ่อยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
ว่าทำไมฉันต้องมาทำงานแบบ
ทำงานแบบนี้
ก็เพราะว่าบนโลกใบนี้มันมีแต่เรื่องของแกเอง
นี่แหละรูปภาพมรกตมาด่ากับด็อกเตอร์ปฐมพงศ์นี่
คนที่อ่อนแอที่สุด
นี่เห็นแฟ้มทำงานยี่ห้อตาช้างนี่แหละเห็น
ต้องเป็นรองคนอื่น
นั่นมันเป็นกฎของธรรมชาติ
นี่เห็นแฟ้มทำงานตาช้างนี่แหละ
แต่พวกแกพยายามจะฝืนมัน
เราฟาวอย่าฝืนมัน
ถึงพยายามบังคับให้ฉันเนี่ยแปลงให้แมกนัมให้กลายเป็นอสุรกายมากกว่าความเป็นคน
ขอให้น้ำกลายเป็นสุญญากาศมากกว่าความเป็นคน
แล้วคนที่มันเดินดินอยู่ทุกวันนี้ล่ะ
คนที่มันดีทุกวันนี้ครับ
คิดแต่เรื่องแย่งชิงอำนาจ
เรื่องเช็คอ่ะ
สร้างสงครามไม่เว้นแต่ละวัน
ในแต่ละวัน
เนี่ยเหรอคนที่เดินบนดินหรือว่าสุลต่านบนดินกันแน่
สุลการบนดินกันแน่
มรกต
เอ้าด็อกเตอร์โดนตบหน้ามรกตแล้ว
แม้ว่าโลกนี้จะมีคนเลวมากกว่าคนดี
โลกนี้มีคนเลวมากกว่าคนดี
ถึงโลกมันจะโหดร้ายแค่ไหน
โหดร้ายแค่ไหน
ฉันก็ยังหวังว่า ความดีมันจะขจัดความเลวได้
มันที่จะกันแล้ว
เหมือนอย่างที่ฉันกำลังจะหยุดแกนี่ไง
ยึดแกได้ดิ แกได้ไหม
อย่าดีกว่าพ่อ ให้ฉันเนี่ยมีนักสู้พันข้าวเหนียว
ให้ฉันนี่ เวียกจูบัดเขาเดี๋ยว
เป็นศัตรูคนเดียวก็พอ
ไป
ทำไม
แกทำอะไรฉัน
แกจะทำอะไรฉัน
นี่หักมือด็อกเตอร์กี่ที
ฉันก็ทำให้พ่อเห็นไงล่ะ ว่าโลกใบนี้มันโหดร้ายแค่ไหน
พอโลกใบนี้มันหอดได้แค่ไหน
แค่แพ้ให้แมกนัม นักสู้พันข้าวเหนียว จะไม่มีวันแข็งแกร่งกว่าพวกเราเด็ดขาด
นี่แหละหักมือด็อกเตอร์เสร็จแป๊บ นี่แหละไปหาคุณสารวีนี่ไปห้องเก็บของนี่ นี่เห็นใจลิงเข็มฉีดยาเห็นไหมไม่มีหรอก ช่องเจ็ดสีขอร่วมบริจาคสิ่งของ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เธอยังไม่ตายเหรอ
แต่ยังไม่ตาย
ยัง
ยักษ์
ความตายมันแค่เฉียดผ่านฉันไปเท่านั้นเอง
เพื่อผู้ประสบภัยน้ำท่วม
เพราะว่ามันรู้
ได้ที่ช่องเจ็ดสี
ว่าฉันต้องอยู่อีก
หรือสมทบทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยา
คนอย่างเธอ มันไม่สมควรมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว
สำนักเพลินจิต
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจ
บัญชีออมทรัพย์เจ็ดสีช่วยชาวบ้านเลขที่ศูนย์หนึ่งขีดเก้า
เรียกเธอว่าเพื่อน แต่เธอหักหลังฉัน
ขีดหนึ่งสามสองสี่เจ็ดขีดหนึ่ง
เธอทำให้ในเคนต้องตาย
สอบถามโทรศูนย์สองหกหนึ่งศูนย์
ฉันก็ไม่เคยบอกให้คุณยอมรับนี่
ศูนย์เจ็ดแปดเก้า
ว่าฉันเป็นเพื่อน
นี่แหละเห็นถังดับเพลิงนี่เห็น
แต่คุณ
เห็นถังดับเพลิงห้องยาเถื่อนนี่แหละเห็นลิ้นชักเก็บหนังสือแฟ้มทำงานนี่แหละ
มันโง่เองต่างหาก ฉันยอมรับ ฉันมันโง่
เห็นแฟ้มทำงานห้องยาเถื่อนล้อนี่แหละ
ที่ตามเล่ห์เหลี่ยมของนางจิ้งจอกอย่างแกไม่ทัน
เห็นกล่อง นี่แหละเห็นกล่องวางเรียงรายอยู่โรงงานยาเถื่อน
แล้วรู้ไว้ซะด้วยนะ ว่าแกกำลังจะโดนกำจัด
เอ้ย โดนกำจัดมา
นักสู้พันข้าวเหนียวไม่มีทางมาช่วยฉัน เพราะเขาจะเอาหลักฐานสำคัญ ไปเล่นงานพวกแกทุกคนเนี่ย
รูปภาพมรกตยืนนี่แหละมรกตมันมาขำหัวเราะตรงข้างหลังนี่แหละมรกตยืนหัวเราะข้างหลังตู้เบเกอร์จ่ายไฟนี่แหละห้องยาเถื่อนเหรอนี่แหละเห็นกระดาษเหรอนี่แหละเห็นกระดาษห้องยาเถื่อนเหรอ ยืนขำหัวเราะตรงผ้าม่านตู้เบเกอร์จ่ายไฟที่ห้องยาเถื่อนเหรอ
คุณแสงระวี
คุณแสงกวี
คุณประเมินอะไรผิดแล้วล่ะ
คุณประเมินอะไรผิดแล้วล่ะ
เพราะว่าเมื่อกี้
ช่องเจ็ดหกการเจ็ดสีช่วยวาดเพื่อผู้ประสบอุทกภัยพิมพ์ข้อความให้กำลังใจ
พรรคพวกของคุณ ก็ยังติดต่อนำเอาหลักฐานมาแลกกับตัวคุณ
ส่งมาที่สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ไม่จริง
ครั้งละหกบาททุกระบบรายได้นำไปบริจาคผ่านกองทัพบก
กองครับ เรื่องคุณแสงระวี ผมตัดสินใจแล้วนะ
มันหายไปค่ะ
มันหายไป
มันหายไปได้ยังไงอ่ะ คุณหาจนทั่วหรือยัง
ทั่วแล้วครับ
ทั่วแล้วค่ะ ฉันคิดว่ามันน่าจะมีคนเอามันไป
ผมคิดว่ามีคนเอามันไป
เป็นไปได้ยังไงครับ
เยอะได้ไกลครับ
ที่นี่มีแต่พวกเราอยู่นะครับ
ก็พวกเราเนี่ยแหละค่ะ ที่เอามันไป น่าจะเป็นมะลิกับทองปลิว เอาไปแลกตัวคุณแสงระวีอะค่ะ
ออกไปแล้วกองแสงวีครับ
ไม่จริง นักสู้พันข้าวเหนียวเขารู้จักฉันดี เขารู้เจตนารมณ์ฉัน
นี่แหละ เห็นอะไรไหม
นั่นคือการกำจัดพวกเขี้ยวพยัคฆ์
นั่นคือการกำจัดพวกเขาครับ
เขาจะต้องไม่เอาหลักฐานสำคัญ
ต้องไปหาแล้วครับ
มาแลกตัวฉันกลับไป
แลกตัวฉันกลับไป คุณประเมินผิดแล้วล่ะคุณนี่แหละเห็ดขาวๆคือในลิงเข็มฉีดยา
คุณประมาณผิดแล้วล่ะคุณแสง ต่อให้นักสู้พันข้าวเหนียว
ต่อให้ยักษ์โซ่มันเข้าเดียว
จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม
แต่แก้ไหนก็ตาม
แต่ฉันก็รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
รู้จุดอ่อนเขาอยู่ดี
อ่อน
ใช่
ใช่ ความรักที่เขามีให้คุณไงล่ะคุณแสงระวี ต่อให้เขาแข็งแกร่งเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม
แค่แค่เข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม
แต่ถ้าเพื่อคนที่เขารัก เขายอมทำได้ทุกอย่าง
ถ้าจะคิดฆ่าฉัน เพื่อให้เขายอมแพ้เนี่ย คิดผิด
ผิดนะ
นักสู้พันข้าวเหนียวจะไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ
ทำแบบนั้น มันไม่ได้ผลอะไร
มันไม่ได้ผลอะไร
แกจะทำอะไร ยิ่งเธอทรมานมากเท่าไหร่
ยินปันเหยินถือเข็มฉีดยา ยินปันเหยินถือเข็มฉีดยานี่แหละเห็นแฟ้มทำงานยี่ห้อตาม้าสีเขียวเหรอห้องยาเถื่อน นี่แหละแฟ้มทำงานโรงงานยาเถื่อนยืนฟันเหยินอิซูซุเหรอ
ความแข็งแกร่งของนักสู้พันข้าวเหนียว
ความแข็งแกร่งของนักจิ้วมันเกี้ยวเดียว
ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
เฮ้ยรูปภาพมรกตยืน <laughs> ยิ้มยิ้มโลโก้อิจูจุเหรอนี่แหละยืนยิ้มยิ้มตรงข้างตู้เก็บลิ้นชัก ตู้เก็บหนังสือลิ้นชักแฟ้มทำงานโรงงานยาเถื่อน นี่แหละ <laughs> มรกตยินฟันเหยินกดเข็มฉีดยาต้องฉีดก่อนน้ำพุ่งขึ้น
แกจะทำอะไร
เว็บปากแล้ว นี่เหรอนี่หน้ามรกตเว็บปากโลโก้อิซูซุเหรอ นี่แหละยืนแบบปากนี่แหละ น้ำเหลืองเครื่องบินนกแอร์อินเทอร์เน็ตเอ็กซ์พลอเรอร์อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอน้ำสีเหลืองเหรอเข็มฉีดยาอยู่ที่คุณหมอโรงพยาบาลเหรอ เข็มฉีดยาอยู่ที่คนร้ายชื่อมรกตโดนฉีดยาเหรอ โดนฉีดยาเหรอ นี่แหละฉีดเข้าคอไปแล้วนี่แหละ
ไม่
นี่เห็นเมื่อกี้เห็นอะไรนี่เห็นตู้แอร์เหรอเห็นลิ้นชักเก็บหนังสือนี่เห็นถังดับเพลิงเห็นกล่อง เห็นกล่องกระดาษเห็นถังดับเพลิงตู้ ถังดับเพลิงตู้แอร์ห้องทำงานโรงงานยาเถื่อนนี่ห้องเก็บของนี่มันมองเห็นแอร์นี่นี่เห็นแอร์เมื่อกี้เห็นถังดับเพลิงนี่เห็นอยู่ห้องยาเถื่อนนี่มันเป็นถังดับเพลิงตู้แอร์โรงงานยาเถื่อน